ณ เวลานี้ในด้านเทคโนโลยีของชิป หากเราไม่พูดถึง Apple และสถาปัตยกรรมใหม่ที่เรียกว่า เอ็ม หนึ่ง AMD ก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งที่ต้องจับตามอง ในการที่ได้พลิกตัวเอง จากการที่เคยเป็นผู้เสียเปรียบในทุกด้าน และจากการที่เคยเป็นบริษัทที่เกือบล้มละลาย แต่ในปัจจุบัน AMD ได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำทั้งในด้านของ CPU และ GPU และได้กลายมาเป็นทางเลือกอันดับหนึ่งของลูกค้าจำนวนมาก วันนี้ผมจะมาพูดให้ฟังถึงข้อควรระวังก่อนที่จะเลือกซื้อ AMD ซึ่งมาจากประสบการณ์ของผมเอง และหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ชมทุกท่านนะครับ ข้อควรระวังก่อนซื้อ AMD มีอะไรบ้าง ผมจะพูดถึง สอง กรณีนะครับ กรณีแรกการใช้ CPU ของ AMD แทนที่จะเป็น Intel และกรณีที่ สอง การใช้ GPU ของ AMD แทนที่จะเป็น Nvidia ในวงการของชิปเทคโนโลยี หากไม่พูดถึง Apple ก็คงจะมี AMD แค่บริษัทเดียวที่บุกทั้งสองตลาดในเวลาเดียวกัน ก็คือตลาดของ CPU ที่มีเจ้าตลาดเดิมก็คือ Intel และตลาดของ GPU ที่มีเจ้าตลาดก็คือ Nvidia และก็ด้วยวิสัยทัศน์อันยอดเยี่ยมของดรลิซ่าที่เป็น ซี อี โอ ของ AMD ก็ทำให้ AMD ขึ้นมาเป็นผู้นำในทั้งสองตลาด ผมว่าตอนนี้คนคนนี้กำลังดังมากๆครับ ในวันนี้ผมจะไม่พูดถึง benchmark ต่างๆ ทั้งในด้านของ CPU และ GPU ที่ AMD ก็ทำได้ดีเยี่ยมเมื่อเทียบกับคู่แข่ง เพราะย่อมเป็นสิ่งที่ท่านผู้ชมต่างก็ได้ทราบกันดีอยู่แล้ว และคงเป็นเหตุปัจจัยสำคัญที่ทำให้ท่านมีความสนใจใน AMD ขึ้นมา แต่ในวันนี้ผมจะพูดถึงสิ่งที่หลายคนอาจไม่ได้คาดคิด แต่บางคนอาจจะได้ค้นพบขึ้นมาเอง เมื่อได้ใช้งาน AMD ไปในระยะเวลาหนึ่งแล้ว หนึ่ง CPU ของ AMD พลาดอะไร เรื่องหลักที่ผมจะพูดก็คือ Thunderbolt สาม เนื่องจาก Thunderbolt เป็นเทคโนโลยีที่ Intel ร่วมออกแบบกับ Apple ท่านจะเห็นว่าคอมพิวเตอร์ที่ใช้ CPU ของ AMD จะมีอยู่น้อยเครื่องมาก ๆ ที่จะรองรับ Thunderbolt สาม แม้แต่ Lenovo Legion เจ็ด ของผม ที่ต้องถือว่าเป็นรุ่นท็อปของ Gaming Laptop ก็ไม่ได้รองรับ Thunderbolt สาม เพราะรุ่นของผมมากับ CPU ของ AMD แต่เมื่อย้อนกลับไปดูรุ่นก่อนหน้าก็คือ Lenovo Legion เจ็ด ไอ ที่ใช้ CPU ของ Intel ก็จะรองรับ Thunderbolt สาม แล้ว Thunderbolt สาม มีความสำคัญอย่างไรสำหรับคนที่เพิ่งย้ายมาจาก Apple ก็จะรู้ทันทีเลยว่า Thunderbolt มีความสำคัญมาก ๆ กับ Ecosystem ของ Apple แต่สำหรับการใช้งานทั่วไป หากทดแทน Thunderbolt สาม ด้วย ยู เอส บี-C สิ่งแรกที่จะหายไปก็คือความเร็วที่จะลดลงไปครึ่งหนึ่ง ยู เอส บี-C มี Transfer Rate สูงสุดที่ ยี่สิบ Gigabit per second ในขณะที่ Thunderbolt สาม อยู่ที่ สี่สิบ Gigabit per second แต่หากท่านใช้ external เอส เอส ดี ท่านอาจไม่ได้เห็นความแตกต่าง เพราะแม้แต่ ยู เอส บี-C ก็มี transfer rate ที่สูงกว่าความเร็วสูงสุดของ เอส เอส ดี อยู่แล้ว ทำให้ท่านอาจไม่จำเป็นที่ต้องมี Thunderbolt สาม เลย แต่ Thunderbolt สาม กลับมีความจำเป็นสำหรับบางฟีเจอร์ที่ ยู เอส บี-C ไม่สามารถทดแทนได้เลย หนึ่งในนั้นก็คือความสามารถในการต่อออกมาใช้ GPU ที่อยู่นอกเครื่อง หรือที่เรียกว่า eGPU หรือ External GPU จะมีความจำเป็นในกรณีที่ท่านต้องการเพิ่ม GPU และเครื่องของท่านเป็นแล็ปท็อปหรือโน้ตบุ๊กซึ่งทั้งเกมเมอร์ โปรแกรมเมอร์ Data Scientist คนทำ เอ ไอ และนักตัดต่อวิดีโอ มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ จี พี ยู ที่มี power สูง และหลายครั้ง จี พี ยู ที่มากับเครื่องแล็ปท็อปอาจไม่เพียงพอ ซึ่งสำหรับ eGPU เราสามารถใช้ จี พี ยู สำหรับ Desktop ที่มี power อย่างเต็มที่ได้ eGPU จะโด่งดังมากในช่วง ห้า ปีที่แล้ว ที่ จี พี ยู ในแล็ปท็อปยังคงอ่อนแอ แต่ในวันนี้หลายอย่างได้เปลี่ยนแปลงไปตั้งแต่ หนึ่ง Apple เอ็ม หนึ่ง ที่พัฒนา จี พี ยู ของตัวเอง สอง ตลาดของ Gaming Laptop และ Creator Laptop ที่มี จี พี ยู ที่มี power สูง และ สาม ราคาของ จี พี ยู ของ Desktop ที่ไกลเกินเอื้อมสำหรับหลายคนในปัจจุบัน ซึ่งก็มีหลายครั้งที่ผมจินตนาการว่า อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ Laptop ที่มากับ Lenovo Legion เจ็ด ของผมไม่เพียงพอและอยากใช้ จี พี ยู สำหรับ Desktop ผ่าน eGPU ซึ่งก็ทำไม่ได้เพราะเครื่องของผมใช้ ซี พี ยู ของ AMD และไม่ได้มี Thunderbolt สามถึงแม้ว่าจะทำได้หากไปดูราคาของ Desktop จี พี ยู ก็ซื้อไม่ลง และไม่อยากจะเชื่อว่าราคามันขึ้นไปขนาดนี้ได้อย่างไร ถึงได้เข้าใจเลยว่าทำไมถึงมีคนซื้อ Gaming Laptop มาขุด Bitcoin อย่างไรก็ตามอนาคตของ eGPU ก็คงจะมีจุดเปลี่ยนอีกหลายอย่าง เพราะ Apple เอ็ม หนึ่ง ถึงจะมี Thunderbolt สาม แต่ก็ไม่รองรับ eGPU ซึ่งตรงข้ามกับทิศทางของ Apple เมื่อไม่กี่ปีก่อนหน้านี้ที่สนับสนุน eGPU อย่างเต็มที่ครับ สอง จี พี ยู ของ AMD พลาดอะไรเมื่อครู่ก็พูดถึง ซี พี ยู ไปแล้ว คราวนี้มาพูดถึง จี พี ยู กันบ้าง เรื่องหลักที่จะพูดถึงเลยก็คือการที่เอา จี พี ยู มาทำอย่างอื่น นอกเหนือจากการเล่นเกม เพราะในเรื่องของการเล่นเกมทั้ง AMD และ NVIDIA ก็ใกล้ที่จะสูสีกันมากแล้ว การเอา จี พี ยู มาทำอย่างอื่น ก็หมายถึงการที่โปรแกรมเมอร์ Data Scientist คนทำ เอ ไอ และนักตัดต่อวิดีโอ เอา จี พี ยู มาใช้ในการประมวลผล สำหรับ NVIDIA ก็จะใช้โปรโตคอลที่มีชื่อว่า CUDA สำหรับ AMD ก็จะใช้โปรโตคอลที่มีชื่อว่า OpenCL หากพูดในภาพรวมเลยก็คือว่า CUDA เป็นโปรโตคอลที่ได้รับการ support มากกว่า OpenCL ซึ่งจะทำให้การใช้งาน จี พี ยู ของ NVIDIA ในการประมวลผลข้อมูล จะหาซอฟต์แวร์ที่ support ได้ง่ายกว่าของ AMD นอกไปจากนี้ก็ยังมีการอ้างด้วยว่า CUDA เร็วกว่า OpenCL ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ จี พี ยู ที่มีสเปคใกล้กัน ซึ่งมีการทดสอบทั้งใน Adobe Premiere Pro และ DaVinci Resolve แต่ผมจะไม่ขอลงรายละเอียดในส่วนนี้ และก็ยังไม่เคยทดสอบด้วยตัวเอง ที่เป็นอย่างนี้ก็อาจเป็นเพราะ NVIDIA ได้มีรากฐานและประวัติศาสตร์ที่ยาวนานในการประยุกต์เอา จี พี ยู มาใช้ในการประมวลผลอย่างอื่น มากกว่า AMD และยังได้ลงทุนในการพัฒนาเครื่องมือหลาย ๆ อย่างให้กับ Data Scientist และคนทำ เอ ไอ ด้วย ซึ่งหากท่านเป็น Data Scientist และคนทำ เอ ไอ ก็จะพบว่ามีอยู่หลายเครื่องมือที่จะ support NVIDIA อย่าง Exclusive ที่คุณจะสามารถใช้ประโยชน์จาก AMD ได้อย่างจำกัดในเครื่องมือเหล่านี้ อาทิเช่น Rapids dot เอ ไอ ที่ Data Scientist หลายคนต้องใช้ หรือกระทั่ง TensorFlow ที่นัก เอ ไอ หลายคนก็ต้องใช้ ล้วนรองรับ CUDA และ NVIDIA เป็นหลัก สำหรับผมเองในวันนี้หากนับเป็นชั่วโมงการใช้งาน ก็ใช้งาน จี พี ยู เพื่อการประมวลผลอย่างอื่นมากกว่าการเล่นเกม แต่โชคดีที่ Lenovo Legion เจ็ด ของผมมากับ NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ สาม ศูนย์แปดศูนย์ Laptop ก็เลยสามารถทำการประมวลผลอย่างอื่นตามแบบที่กล่าวมาแล้วได้สำหรับผมเอง เรื่องนี้ก็จะเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้ผมจะไม่สามารถเปลี่ยนไปใช้ จี พี ยู ของ AMD ได้ ถึงแม้ว่า AMD จะมีการพัฒนา จี พี ยู เพื่อการประมวลผลอย่างอื่น เช่น Data Science เอ ไอ หรือการตัดต่อวิดีโอ แต่มาตรฐานอุตสาหกรรมก็ยังเป็นของ NVIDIA อยู่ และคงจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงในเร็ววันนี้ และที่สำคัญ หากท่านเป็นโปรแกรมเมอร์ โค้ดที่ท่านเขียนมาเพื่อประยุกต์ใช้ จี พี ยู ของ NVIDIA ผ่าน CUDA ท่านมีแนวโน้มที่จะต้องเขียนขึ้นมาใหม่ หากจะเปลี่ยนไปใช้ AMD ผ่าน OpenCL ซึ่งก็ไม่มีใครที่อยากจะทำสรุปนะครับ ผมได้พูดถึงสิ่งที่ท่านจะพลาด หากท่านใช้ ซี พี ยู หรือ จี พี ยู ของ AMD แทนที่จะเป็นของ Intel หรือ NVIDIA ในกรณีของ ซี พี ยู ท่านก็อาจจะพลาด Thunderbolt สาม ซึ่งถึงแม้อาจจะไม่ได้สร้างความแตกต่างมาก หากท่านจะใช้ external เอส เอส ดี แต่จะสร้างความแตกต่างเมื่อท่านจำเป็นที่ต้องใช้ eGPU ที่ ยู เอส บี-C ก็จะไม่รองรับ ส่วนในกรณีของ จี พี ยู ท่านก็จะเสียโอกาสในการนำ จี พี ยู ไปใช้ในการประมวลผลอย่างอื่น นอกเหนือจากการเล่นเกม เพราะ NVIDIA ก็ยังคงเป็นมาตรฐานของอุตสาหกรรม ทั้งสองกรณีที่ผมได้กล่าวมาอาจไม่ได้เกี่ยวข้องกับท่านเลย ถ้า use case ของท่านไม่ได้เกี่ยวข้องกับรูปแบบการใช้งานที่ผมได้กล่าวถึง แต่สำหรับผมแล้วเกี่ยวข้องทั้งสองอย่าง และถึงแม้วันนี้ผมจะทนการไม่มี Thunderbolt สาม ได้ ในกรณีที่ผมใช้ ซี พี ยู ของ AMD แต่เนื่องจากผมใช้ จี พี ยู ในการประมวลผลอื่นๆ นอกจากการเล่นเกม ผมจึงจำเป็นต้องใช้ จี พี ยู ของ NVIDIA อย่างไม่มีทางเลือกครับ หากท่านฟังผมแล้วมีความเห็นหรือข้อแนะนำอื่นๆ โปรดคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยครับ